ก็เมื่อคืนไปกินข้าวต้มที่ห้องอาหารไพลิน ซึ่งเป็นห้องอาหารของโรงแรมมายการ์เด้นซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองปัตตานี เมนูที่เราสั่งก็จะเป็นแนวแบบข้าวต้มหมดเลยจะประมาณ 7-8 อย่างแล้วเมื่อวานมีเป็ดพะโล้ยำกุนเชียงไก่แล้วก็ยำไข่เค็มยำผักกาดดองคะน้าปลาเค็มหัวไชโป๊ผัดไข่ที่ไม่เคยกินก็อาจจะเป็นตัวของเต้าหู้ยี้จะเสิร์ฟมาพร้อมกับพริกกับมะนาวให้เอามาบีบเพื่อแบบให้ตัดกันเพราะว่ารสชาติของเต้าหู้ยี้อ่ะก็คือจะเป็นแบบเค็มๆก็รสชาติก็เป็นแนวร้านข้าวต้มทั่วไปก็จะมีเมนูแบบเป็นอาหารจานเดียวเป็นกับข้าวเป็นอะไรแบบนี้ให้เลือกแยะแล้วก็มีนักร้องด้วยนะตอนที่ไปนั่งกินมีนักร้องร้องเพลงให้ฟังด้วยหรือเราอยากจะขึ้นไปร้องเพลงเองให้กับคนอื่นฟังก็ขึ้นไปได้คนอื่นเขาก็ฟังเพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้ก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้น แบบเมื่อคืน
จะแบ่งปันฉันบ้างหรือเปล่า